สวัสดีตอนเย็นจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ เบิ่งยามมื้อแลงเด้อ ยามมื้อแลงพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แม่น้อยจะให้ดูอะไร นี่คือ นาข้าวนะทุกคน ตอนแรกเป็นนาข้าว แต่ตอนนี้เขาลงแปลงข้าวโพดกันแล้วนะ หนูรถอีแตนมา นู่น อากำลังรดอยู่เลย จะให้ดูนะ จะขยายให้ดู นู่น อา เห็นไหม อันนี้คืออาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้อากำลังรดอยู่ พระอาทิตย์กำลังตกดิน แล้วก็กำลังไล่สายกันอยู่นะ ส่วนแปลงนี้ของอาเหมือนกัน ข้างบ้านแม่น้อย นี่ ข้างบ้านแม่น้อยเนาะทุกคน บังเบิด บ้านแม่น้อยบังเบิด นี่ ก็คืออาตีดินเรียบร้อยแล้วดิ ตีดินเรียบร้อยแล้ว รอปลูก ถ้าหยอด หยอด หยอดเสร็จแล้วก็ไล่สาย ไล่สายก็รดน้ำได้เลย ตีดินละเอียดเลยนะทุกคนดูดิ อานี่ตีดินละเอียดมากดูดิ โอ้โห ละเอียดแฮง ละเอียดนะ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินเด้อทุกคน นู่นเห็นบ่ ข้างบ้านแม่น้อยเอง เขากำลังจะปลูกข้าวโพดกันแล้ว ส่วนของอาปลูกแล้วรดน้ำอยู่ แล้วอีกสัก 4-5 วันมันก็จะขึ้นละ เขียวมาล้อมมาแล้มขึ้นละ สักพักก็จะเขียวเต็มหมดเลยตรงนี้ ส่วนของแม่น้อยยังบ่ได้เฮ็ดเด้อ ของแม่น้อยยังบ่มีคนมาไถให้ บ่มีคนว่างเลยทุกคน ต้องอีกสักพัก ยังบ่มีผู้ใดมาไถให้แม่น้อย บ่มีคนว่างมาไถให้แม่น้อยเลย แม่น้อยก็ทำทีหลังเขาก็แล้วกัน ค่อยทำทีหลังเขา หยอดทีหลังเขา ดูใบบุญก็ได้ จักมันยังมาย่างนำอยู่นี่ บุญ บุญ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดิ มองก่อน ดูก่อนดิ ก้มทำไมน่ะ ฮะ สวัสดีค่ะ ฮะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้อาสองอานี่ล้ำหน้าไปก่อน ปลูกไปก่อน แม่น้อยทีหลังเพื่อน เพราะว่าไม่มีใครมาไถนาให้เลย ยังไม่มีใครว่างมาไถนาให้แม่น้อยเลย ล้ำหน้าไปโลด แม่น้อยทีหลังอาจจะงามกว่าก็ได้ <laughs> เนาะ ว่าบ่ได้เด้ แต่ว่าเขาก็บอกว่าใครปลูกก่อนก็สวยก่อน <laughs> ทุกคน นู่น ปู่กำลังจะนั่นอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ กลับกล้องก่อน นู่น ปู่เสื้อสีส้มๆ นู่น มาเดินดูน้ำ สงสัยจะเปลี่ยนน้ำสายน้ำพุง เปลี่ยนสายน้ำพุง รดน้ำข้าวโพดกันแล้วนะทุกคน แม่น้อยก็คือ ทำข้าวโพดต่อ ดูนู่นนู่นนู่น กำลังขน อันนี้ สิไป เอาอ๋อ แล้วอ๋อ หยอดบ่ จ้างรถหยอดบ่ อ๋อ กำลังแบกท่อไป สิไปไล่ท่อ ส่วนแม่น้อยก็ทำทีหลังก็ได้ ทำทีหลังเพื่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า